เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ViPiTa TH นะครับก็อยู่กับผมคุณพีมแล้วก็อยู่กับเกม โรนิน The Lost นะครับผมซามูไรคนสุดท้ายนั่นเองซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันแบบรัวๆเลยดีกว่าไม่เล่นแค่สองด่านแล้วไม่เล่นแค่สองรอบแล้วเล่นแบบรัวๆโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เออนะครับผมซึ่งมาเราจะเล่นกันแบบเอาชนะเออเล่นแบบเอาด่านเนี้ยให้มันจบๆกันไปเลยเนี่ยเออเดี๋ยวเออมีอะไรให้อัพไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรอัพเลยสุดยอดแย่โอเคเราจะมาลองกันดูนะผมมารอบแรกเลยจัดมาเฮ้ยเอออันไหนดีวะอันนี้อันที่สองดีกว่านะปล่อยมามาถึงก็ตัวนี้เลยเหรอนี่เนี่ยไปดิอืมลึบป้องกันแล้วก็ตีมาเหลือมึงตัวเดียวน่ารังเกียจเว้ยเออมาเราเล่นเพื่อชนะเว้ยไม่ได้เล่นแบบแค่สองด่านแบบปกติทั่วไปเลยเว้ยไม่เอาเลยเว้ยมามาเลยนายจึงมาเฮ้ยโล่ใช้ได้วะมาดิเฮ้ยมาดิปะโถเอ้ยแค่นี้เองเหรอเออโอเคอันนี้ดีกว่าไหลย้อนกลับมาอ่าไอหมอนี่นี่เป็นไงเรียบร้อยคิดถูกจริงๆที่เอาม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 าดิมาสิหน้าปะโถเอ้ยมาฉากที่สี่แล้วตัวไหนมาก่อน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 ฮึบหลบเอ้ยอือหือไม่ติดขี้ว่ะมาดิติดขี้แล้วเรียบร้อยอืมอือหือโดนอีกยังจะโดนอีกเออมันต้องงี้สิปะโถโอ้เลือดเหลือครึ่งหลอดเออมาตราวัดจะเร็วขึ้นกับความเสียหายของบนท่าเหรอเอาความเสียหายของบนท่าดีไหมอันนี้อันที่อันที่สามดีกว่านะเออทำไปทำมาก็ เนี่ยป้องกันไว้ มามามา มาสิ มา มาสิ มาสิ เนี่ย โอ้โห ตายเรียบร้อย กระจอกงองง่อยวะ เออ เดี๋ยวเราเราจะลองใช้ทักษะเลยนะ มา ทักษะ
この剣撃も受けてみろ。
เนี่ย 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 โอ้โห ไม่เปลืองแรง เอ่อ อันไหนดีวะ ลองปลดปล่อยศักยภาพที่ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้นี้นะ เออ มา เนี่ย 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 ล้มไปดิ เอ้ย อือหือ อืม มาดิ มาดิ มาฟรีปะโถเอ้ย ได้แค่นี้เนาะ กระจอก <coughs> โอ้ แต่เลือดเรา เลือดเราก็แห้งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ดีกว่านะผมอันที่สอง เอาแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลย อย่าทำอย่างนี้สิ น่า อึ๊บ อื้อหือ หลบไม่ทันว่ะ มา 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 เออ เนี่ย ไปดิ เอ้ย อื้อหือ ทำไมผมหลบไปตัวนี้ไม่ได้วะ ฮะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทำไมถึงหลบไม่ได้ อันไหนดีวะ ค่าพลังชีวิตหรือ เอ่อ ค่าพลังชีวิตดีกว่านะ <laughs> เออ อืม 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 อือหือ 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 แย่ละ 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 เลือด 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 มาสิปะโถ มาสิ มา มาสิ เฮ้ย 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 มันเสกบอสมาเพิ่ม อือหือ อืม ตายไปไอ้เหี้ย เฮ้ย อย่างนี้แห้งแน่นอนเลย โอ้โห มา
任務開始。
มาดิ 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 นี่ ใช้ทักษะไปเลย อืม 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 โอ้โห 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 อือหือ เฮ้ย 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 เราจะแห้ง เอาแห้ง แอะ แห้งไปแล้ว เล่นดีไหมวะ มา เล่นเลย วัดโถ แค่นี้เอง กระจอกงอกน้อย อือหือ อืม อืม เอ้ย กด กดคลิกไม่โดนว่ะ อือหือ กดคีย์ไม่โดนอีกอะ เฮ้ย ทำไมกดคีย์ไม่โดนวะ เออ เอ้ยเอ้ย อื้อหือ โดนอีกแล้ว ทำไมกดคีย์ไม่โดน เฮ้ย อื้อหือ กดคีย์ไม่โดนอีกแล้ว แย่แล้ว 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 โอ้
目標、はい。
อะไรวะ ทำไม กดคีย์ไม่โดนเนี่ย <coughs> แย่ว่ะ มา ต่อเลยดีกว่า เอ่อ อันนี้ดีกว่านะ เออ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาไหนดี มาดิ ฮึบ อือหือ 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 อืม อือหือ มาสิปะโถ ต้อง หลักการเล่นง่ายๆนะสำหรับผมนะ ด่านแรกด่านสองด่านสามต้องแบบว่าไงอะ ไม่ให้เจ็บได้ยิ่งดี เออ เออ อืม อืม เนี่ยง่ายๆ เออ ด่านสองเนี่ยเลื่อนไม่ลดเลยดีมาก เออ เสริมพลังดีกว่านะ เออ เพิ่มการโจมตี เฮ้ย อือหือ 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 ฮึบ เฮ้ย ปัดป้องไม่โดนว่ะ โถ่เอ้ย เสียเลือดไปโดยใช่เหตุเอา เออ ตายไปไส้โง่ โอ้ เลือดเหลือหมื่นห้า โอ้ กระฉากที่สี่ด้วย อุ้ย อืม ไอ้นี่ เออ เอ้ย มันจะตีไวกว่าเมื่อกี้แบบสุดยอดไปเลยอะ เออ อันไหนดีวะ ความเสียหายจากกระบวนท่าดีกว่านะ เออ เฮ้ย โอ้โห มาดิ ฮึบ อือหือ มัน มันหมดแต่เล่นท่าอะไรไม่รู้อะ อือหือ มา มาฟรี ขวานทองเลือดเหลือหมื่น <laughs> โอ้ครึ่งหลอดเลยเหรอวะ เออ <coughs> ขออภัย เพิ่งเจ็บคอเพิ่งจะหาย ลดพลังโจมตีลง เออ อันนี้ดีกว่านะ
その力はお主のものだ。
เออ ดาบไฟน่าจะดีกว่า มาใช้ทักษะเลย
この剣撃も受けてみろ。
สิ้นเปลือง อืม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  อือหือ อือหือ เน่า เน่า เน่าไปซะ อ่า ไม่ทันทำอะไรตายหาไปซะแล้ว อันไหนดีวะ เฮ้ย มีประโยชน์ทั้งสามอันเลยอ่ะ อันนี้ดีกว่านะ เออ อืม ตาย อืม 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 เรียบร้อย ครั้งนี้มาดีว่ะ ครั้งนี้มาดี ครั้งนี้มาดี อือหือ ดีตรงไหนวะ เฮ้ย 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 อ่ะ ดีตรงไหนวะ เออ ดีตรงไหนวะ มาใช้ดีกว่านะ เออ ไหนๆก็ไหนๆอะ ไอ้พวกเวรนี่ ได้แค่นี้เหรอ อืม <coughs> เอ่อ การโจมตีถึงชีวิตน่าจะดีกว่านะ เออ มาฉากที่เก้ามา เออ ป้องกันดาบมา มาสิปะโถ โอ้โห เลือด <laughs> โอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ย
任務開始。
เอ้ย อื้อหือ ทำไมป้องกันไม่ได้วะ เออ ต้องป้องกันอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย โดนอีกแล้ว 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 เออ เฮ้ย ป้องกันได้ไงวะ เออ เฮ้ย ทำไมทีอย่างงี้ป้องกันได้วะ เออ อื้อหือ จะ มันจะเน่าอยู่แล้ว
目標排除完了。
เออ ทำไมถึงไม่ชนะสักที <coughs> อีกรอบมา เออ ฟื้นฟูกระบวนท่าความเสียหาย เอาอันนี้ดีกว่านะ เออ มา อืม มาสิ มาสิ อุ๊ย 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 เอ้ย ไอ้ว่านี่ โอ้โห เลือด ช่างมัน แล้วเมื่อไหร่จะได้แบบ ไอ้ม้วนคัมภีร์คืนชีพว่าแบบ เออ มันถ้าได้นั้นมาจะดีมากเลยนะ โอ้ย มา ฟรี ปะโถ เออ เฟดีกว่านะเออ เอ้ยผมว่าเอาไอ้ปล่อยทักษะดีกว่า เฮ้ยทำไมป้องกันไม่ได้วะ มาดิมาดิ มาดิเอ้ยอือหือ อือหือ เออ โอ้โชคดีนะได้ลูกแก้วเนี่ย <coughs> จากที่ฟรีจัดมา มาดิมา มาฟรีง่ายๆเออ โอ้เก่งนะเนี่ย <laughs> มีความเก่งเล็กน้อย เพิ่มพลังดีกว่านะเออ โอ้โห ตายเจอนี่แทน มา เหลือแค่แกกับฉันแล้วไอ้เจ้านี่ไงเฮ้ยโดนยังโดนอยู่ดีฮึบ เรียบร้อย เน่าไปซะ เลือดเพิ่มมาอีกสองร้อยเนี่ยนะ โอเคเอาไหนดีเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นผมว่านี้ดีกว่านะ
祝福を差し上げます。
เฮ้ยเมื่อกี้กดอะไร ขอโทษมือไปด้านมือลั่นไปเอง มาใครจะมาก่อนก็มา เล่นแบบง่ายง่ายอย่างนี้เลยเออมา อืม อือหือ มาดิ เรียบร้อยนิ่งไปแล้วเออเฮ้ยด่านนี้พอใช้ได้ โอ้เอาอันไหนดีวะ เฮ้ยมีประโยชน์ทั้งสามอันเลยความเสียหายก็ น่าใช้ แต่ก็ ม้วนหนังสือแฟนว่า ส่วนกลับทันทีโอเคเอานี้ดีกว่านะ เออ อึ๊บ ฮึบเนี่ย เออ เมื่อกี้นี่สวยนะ เฮ้ยอือหือ เผลอไปเปิดช่องโหว่มันได้ไงวะ มาฉากที่แปด อย่าทำอย่างนี้ฟรี ฮึบเนี่ยดิ ฮึบ โอเค ฮึบเอ้ยอือหือ ไม่โดนได้ยังไงวะ เรียบร้อยเน่าไปแฟะ เออเพิ่มพลังโจเออเลือดไกลเต็มเลยว่ะ เพิ่มไอ้พลังชีวิตไปอีกนะ อืม อืมเน่า อืม เน่า เออเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้นี่ยังเท่เอ้ยผมไม่โดน เอ้ยเฮ้ยผมว่าครั้งนี้ผมน่าจะผ่านด่านที่สิบนะ เออ
任務
จัดมา
開始。
ฮึมใช้เลย
覚悟。
อุตส่าห์เก็บเอาไว้ตั้ง นานแน่ ฮึบเออ สวยสวยสวยเฮ้ยมันสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว ต้องรีบแล้ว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 อือหือ อืม อือหือไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ โถ่เอ้ยเมื่อกี้มือกดมือเผลอลั่นไปกดไอ้ปุ่ม stop เฉยเลย โอ้โหเลือดมา อืมอืม มาสิมาสิมาสิเหลือแค่แกกับฉันแล้ว อึ๊บเอ้ยเฮ้ยอือหือเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ต้องผ่านสิ มาสิมาสิ เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วเน่า เน่า จะเน่าไม่เน่าเน่า เน่าไม่เน่าเฮ้ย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 ใครจะเน่าก่อนกันเออมันเน่าแล้วเว้ยมันเน่าแล้ว มันเน่าแล้วเออเน่าสักทีไอ้เวน อู้เลย <laughs> เออสุดยอดเลยเมื่อกี้โอเคมาต่อไปสู้ๆ โชกุนว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผม ไม่ได้ผ่านโชกุนมานานเฮ้ยโอ้โห เอาไงดีวะจะลองไหม โอเคลองเสี่ยงดูเหอะเออ <laughs> ลองเสี่ยงนะ ฮึบเนี่ยไปดิ จิ้มเจิ้มอะไรเล่า ฮะ ฮะ จิ้มเจิ้มอะไรเล่าฮะ จิ้มเจิ้มอะไรเล่าแหมทำมาโชกุงโชกุนวะโธ่ เฮ้ย มา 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 มาสิ ได้แค่นี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เออ เมื่อกี้รอดมาได้ไง วะ <laughs> เน่าแน่นอน เฮ้ย อาจจะไม่เน่าก็ได้นะ เออ พักผ่อน โอ้โห ไม่มีพักผ่อนว่ะ มา ใช้สมาธิไปเลย
剣で全てが決まる。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย เฮ้ย เกือบ เกือบ เมื่อกี้นี่เกือบไปเลย พักผ่อนมาเหอะ ผมพักผ่อนไม่มาว่ะ อู้ โอ้โห ฮึบ เนี่ยไป ตายไป หนึ่ง ฮึบ ฮึบ เออ มา ฮึบ เออ เออแอะ เน่า โอ้โห มาได้แค่นี้จริงเหรอวะ เฮียตันที่สี่ฉาก โอ้ อะไรวะ แย่ว่ะ เออ เล่นต่อดีไหมเนี่ย เออ ฉายานักบวชปีศาจเชียวนะ เออ มันกี่นาทีแล้ววะอยากรู้ สิบเก้านาทีเหรอ มา เล่นอีกสักรอบจะเป็นไรไป เออ โอ้โห มีแต่อันดีๆทั้งนั้น เอา เอาฝอยดีกว่า เออ ลูกแก้วเนี่ยอยากได้มากเลย อืม อือหือ อืม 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 มาสิ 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 ปะโถเอ้ย ป้องกันทีสองตัวเลย เป็นไง เท่ไหม <laughs> โอ้ย กล่อง <coughs> โอเค มาฉากที่สองมา อืม เล่นแบบง่ายๆเลยนะ อือหือ อือหือ ฮึบ เอ้ย ไม่ ไม่โดนว่ะ เมื่อกี้นี่ปัดป้องไม่ทันนะ เออ อันไหนดีวะ ฟื้นฟูกระบวนท่าความเสียหาย เมื่อติดสตัน ป้องกันการโจมตีหนักเหรอ อันไหนดีวะ ฟื้นฟูกระบวนท่า เออ อันนี้ดีกว่านะ ไอ้ไหลปกตินี่น่าจะดีกว่านะ อืม ฮึบ เน่าไปซะ ฮึบ เน่าไปซะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยไปดิ เออ เออ ทีแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว มา ใครจะมาก่อน อุ๊ย อือหือ เมื่อกี้อะไรวะ ไม่ ไม่โดนได้ยังไง ฮึบ เอ้ย อือหือ ป้องกัน ไม่ได้เหรอ บ้าเอ้ย เออ ป้องกัน ป้องกัน เออ ไม่ต้องป้องกันแล้ว ไอ้เหี้ย โอเค เออ อันไหนดีวะ ความเสียหายจากกระบวนท่าเพิ่มขึ้น เออ อันนี้ดีกว่านะ ไหลย้อนกลับเนี่ย มา ฮึบ มาสิ มาสิ เอาละ ทีนี้ก็เหลือแค่กับฉันแล้ว ไอ้ ไอ้นี่ คงไม่ต้องใช้ อือหือ มา เป็นไงล่ะ บอกแล้วไม่ต้องใช้ โอ้ย ได้กล่องนี้ด้วยว่ะ ได้กล่องนี้ด้วย มา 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 ใครจะมาก่อน ใครจะมาก่อน ฮึบ ฮึบ อืม ฮึบ เรียบร้อย ฮึบ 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 นี่อ่ะ ฮึบ นี่ เรียบร้อย ปัดป้องสำเร็จก็จบแล้วเว้ย เออ ง่ายๆ อืม เอาไหนดี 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 ความเสียหาย เออ เฟยดีกว่านะ โอ้ ฉากที่เจ็ดแล้วผมคงใช้นี่ไม่ได้ละ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย ต้องแบบ อุ๊ย อือหือ เรียบร้อยนะ เออ เน่าแล้ว เน่าแล้ว เออ ขอลูกแก้วลูก อือหือ ไม่มีให้ โอ้ อะไรวะ ฉากที่แปดมาแล้ว มาฉากที่แปด เออ โอ้โห เมื่อกี้นี้นึกว่าจะไม่รอดไปแล้ว เฮ้ย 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 อือหือ เฮ้ย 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 เออ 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 โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดไปแล้วเมื่อกี้ นี่ มา ทีนี้ก็ตีง่ายๆแล้ว โอ้โห ขอลูกแก้วก็ไม่ให้ อะไรเนี่ย เออ ลมหายใจสุดท้ายเหรอ อันไหนดีวะ อันนี้ดีกว่านะ หมุนไอ้หนังสือคัมภีร์อะไรเนี่ย อันนี้ก่อนก็ได้ ย่อมได้ โอ้โห ฮึบ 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 มา ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่แกและไอ้ปืน เออ ป้องกันได้ ฮึบ โอ้โห ป้องกันไม่ได้ว่ะ เอ้ย เลือดเหลือ สองพันห้าร้อย แล้วก็ในด่านที่สิบด้วยเนี่ยนะ
任務開始。
มา ใช้ทักษะไปเลย
覚悟。
เนี่ย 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 ฮึบ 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 เอ้ย เออ ยังทักษะได้อยู่นะ ฮึบ มา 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 แอะ เน่า น่าจะไม่คุ้มไหมนะเออ
目標排除完了。
โอ้แย่ว่ะ อ๋อ ได้แหวนมาหนึ่ง เฟือง ได้แหวนมาหนึ่งวง โอ้โห เฮ้ย อ่ะ ใช้ได้ก็ปลุกให้ตื่นไปเลย เออ โอ้โห เอ้ย อัปเกรดแหวนตัวเองแป๊บ นี่เลย พลังชีวิตเพิ่มขึ้น เออ มีอะไรอัพอีกไหม หรือมีอะไรให้แบบว่าอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีนะ เออ เล่นอีกสักรอบดีไหมเนี่ย ใจจริงก็อยากเล่นนะ แต่ก็ โอ้ สิบเก้านาที เออ ยี่สิบนาทีนะ เออ ก็ เอาเป็นว่าผมพอก่อนเท่านี้ก่อนดีกว่านะ ผมก็สำหรับท่านใดนะ ผมที่เข้ามาดูนานแล้วหรือเพิ่งเข้ามาดูนะ ผมก็ฝากกดติดตามช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เออ ก็แบบว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ เออ ก็ <coughs> ก็ขออภัยด้วยนะ ผมที่ เออ มันอาจจะยังไม่ถูกใจหรืออะไรสักอย่างนะ เออ ก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ไปแล้ว